สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับโดยครูวัฒนาหรือครูใหม่นั่นเองนะครับ ในวันนี้ ครูมีกิจกรรมใบงานมาเสริมทักษะให้นักเรียนอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เพื่อที่เราจะได้ฝึกทำแล้วต่อยอดไปเรียนในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปได้นะครับ โจทย์มีอยู่ว่านะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนคำตอบจากโจทย์ที่กำหนดให้ถูกต้องนะครับ ทำในหนังสือแบบฝึกหน้าที่ สิบสาม และ สิบสี่ นะครับ ทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า สิบสาม และ สิบสี่ นะครับ หน้าที่ สิบสาม จะเป็นโจทย์อธิบายนะครับ ทั้งหมดนะครับ ส่วนหน้าที่ สิบสี่ จะเป็นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือได้เลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ถ้าผึ้งต้องการเดินทางไปเก็บน้ำหวานดังภาพนะครับ ครูยกตัวอย่างภาพให้ด้วยนะครับ ซึ่งการเดินทางแต่ละบล็อกใช้เวลา สอง วินาที การเก็บน้ำหวานแต่ละครั้งใช้เวลา สอง วินาที จงเขียนอัลกอริทึมของการแก้ปัญหานี้ และผึ้งต้องใช้เวลาในการทำงานทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี สอง ข้อย่อยนะครับ ข้อหนึ่งย่อยนะครับ ก็จะเป็นให้นักเรียนเขียนอัลกอริทึมสั่งให้ผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวานนะครับ ก็ให้เขียนอัลกอริทึมในหนังสือแบบฝึกหน้าที่ สิบสี่ นะครับ ข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ผึ้งใช้เวลาการทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนก็เขียนคำตอบนะครับ ลงในหน้า สิบสี่ เหมือนกันนะครับ ครูยกตัวอย่างมาให้นะครับ ครูทำตัวผังงานแบบเป็นตัวหนังสือเป็นตัวอักษรให้นักเรียนแล้วนะครับ หน้าที่ของนักเรียนก็คือ ครับทำอัลกอริทึมตามที่ครูทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เขียนลงในหนังสือแบบฝึกหน้าที่ สิบสี่ ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ที่ครูเว้นช่องว่างให้นะครับ มีเจ็ดขั้นตอนนะครับ ให้นักเรียนทำให้ถูกต้องด้วยนะครับ มีรูปตัวอย่างให้นะครับ สังเกตได้ว่า ผึ้งจะทำไมครับ ต้องใช้การเดินหน้า สอง วินะครับ และเก็บน้ำหวาน สอง วิเหมือนกันนะครับ ครูก็อธิบายง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ เริ่มต้นก่อนนะครับ ก็ต้องเดินไปนะครับ เดินข้างหน้านะครับ สอง วิ แล้วเก็บน้ำหวานนะครับ จากนั้นเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาก่อนนะครับ แล้วเดินไปข้างหน้าอีก สอง วิ เก็บน้ำหวานอีก สอง วิ จากนั้น เดินไปข้างหน้าอีกครับ สอง วินาที แล้วเก็บน้ำหวาน สอง วินาที ก็จะเป็นการจบการทำงานของอัลกอริทึมนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนอัลกอริทึมนะครับ ไว้ตามผังงานที่ครูสร้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขียนมาให้ถูกต้องนะครับพอเขียนเสร็จเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับ ถ่ายรูปลงในกลุ่มส่งงานให้ถูกต้องด้วยนะครับ ครูจะได้ตรวจให้คะแนนให้ได้ถูกต้องนะครับ ในวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบการอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมแบบฝึกไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะได้ได้ฟังข้อมูลเกี่ยวกับการบรรยายในหน่วยการเรียนรู้ต่อๆไปและทำกิจกรรมด้วยนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ